ครับวันนี้เรามาทดสอบสปริงเกอร์ AQ สองศูนย์หก พี ซี นะครับ เป็นสปริงเกอร์ปรับแรงดันอัตราการจ่ายน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลิตรต่อชั่วโมงนะครับที่ รัศมีวงน้ำ สี่จุดแปด เมตรนะครับ อันนี้เราทดสอบจากความสูงจากพื้น สาม ระยะนะครับ ก็คือ ห้าสิบ เซน แปดสิบ เซน แล้วก็ หนึ่ง เมตรนะครับ เพื่อดูว่าความสูงระดับไหนนะครับ อาการของน้ำที่ตกลงบนพื้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือลักษณะของวงน้ำจุดที่ใกล้ที่สุดของเราก็คือตัว หกสิบ เซนนะครับ ครับ ตรงกลางก็คือ แปดสิบ แล้วก็ ไกลสุดก็คือ หนึ่ง เมตรนะครับ เป็นดูลักษณะของเม็ดน้ำละอองน้ำนะครับ ก็จากจุดจุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือ โคกถัดมาครับ ก็คือ ตัวละอองน้ำเนี่ยก็ มาถึง บริเวณตีนโคกถัดไปเลยนะครับ ก็ให้น้ำครอบคลุมได้ ทั้งพื้นที่ของแปลงเลยครับ ก็สปริงเกอร์ปรับแรงดันตัวนี้สามารถให้น้ำได้ลดอุณหภูมิได้ แล้วก็เพิ่มความชื้นในแปลงได้เป็นอย่างดีครับ ก็เหมือนฝนตกในแปลงทุกวันนะครับ เดี๋ยวถ่ายซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ การทำงานของตัวหัวสปริงเกอร์ ดูครับ อันนี้เป็นละอองน้ำนะครับ บริเวณ ที่สปริงเกอร์เขาผสานกัน อันนี้เป็นละอองน้ำตรงกลางนะครับ จุดที่ไม้ปักคือจุดที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสปริงเกอร์หัวด้านขวานะครับทำงานที่ระยะความสูงต่างกันนะครับ เพื่อเราดูว่าตัวไหนจะเหมาะกับการ ให้น้ำของแปลงนี้ครับ เราจะได้ใช้ความสูงตามนั้นครับ อันนี้เป็นการทดสอบก่อนงานติดตั้งจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานของเราแล้วก็ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบเสร็จเราจะหาข้อสรุปนะครับว่าจะใช้ระยะความสูงเท่าไหร่นะครับ